ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผม อาจารย์จอร์จนะครับแล้วก็อาจารย์นาก็เข้ามา เรียกกันง่ายๆว่า Presentation เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
วิถีชีวิตภายใต้ดวงดาวหรือ
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
ต้องบอกว่าเทปพิเศษนะ
โอ้เป็นเทปพิเศษเลยเพราะว่า
เทปที่แบบอลังการเราทำอะไรกันบ้างคะ
หลายกล้องเลยวันนี้คือเราหนึ่งเรา
ค่ะ
on air ไปทั่วสหรัฐอเมริกา
และแคนาดา
ที่แคนาดาด้วย 阿拉สกาฮาวายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อ2ก็คือที่ประเทศไทย
ค่ะ ตอนนี้กำลังดูไลฟ์กันอยู่ตกใจ
ทั้งเพจ
เพจอะไรคะ แนะนำนิดนึงเพจ
rattanamaneemontra อียิปต์นะครับแล้วก็
อ่า ค่ะเพจอัญมณีชี้ทางรวยค่ะ
ใช่นะฮะทั้งเพจของบริษัทลาวไทยทีวีประเทศสหรัฐอเมริกาผมอาจารย์จอร์จนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยว่าวันนี้เรา หลายอย่างที่เป็นศาสตร์คำว่าศาสตร์เนี่ยถ้าศึกษากันจริงๆนะอาจารย์นา
ค่ะ ค่ะ
คำว่าศาสตร์ก็คือแขนง
อ่า
หรือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องราวนั้นๆหลายคนบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเรียนศาสตร์ล่ะโหราศาสตร์
ค่ะ อ่า
ดาราศาสตร์
ค่ะ
ศิลปศาสตร์
ใช่
นิติศาสตร์
ทุกอย่างมันต้องลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์เสมอ
ศาสตร์หมดเลยทุกอย่างบทเรียนการเรียนการสอนต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นศาสตร์ทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ย อาจจะเป็นผู้ด้อยโอกาสหรือเป็นผู้ที่มีโอกาสแล้วหรือมีการรู้ความรู้การศึกษา
ค่ะ
ทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ใช่ค่ะ
เพราะเกิดมาจากศูนย์ด้วยกัน
ใช่ เกิดจากศูนย์ค่ะ
นะอย่าคิดว่าเฮ้ยคนนั้นเป็นด็อกเตอร์คนนี้เป็นมหาด็อกเตอร์คนนั้นเป็นมหาคนนี้จบป.4
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์เชื่อว่าทุกคนเนี่ย เท่าเทียมกันแต่ต่างวาระกรรมกันอาจารย์นะ
อ่า ใช่ค่ะ
วาระกรรมก็คือต่างพ่อต่างแม่ต่างผิวพรรณต่าง ศาสนา
ค่ะ
ซึ่งมาอยู่รวมกันบนโลกใบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในโลกใบนี้มันเริ่ม
ค่ะ อุ๊ย รู้สึกว่าเสียงคนโทรศัพท์มาสั่งของแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ตกใจ
เยอะแยะมาก ใช่ครับนะบนโลกใบนี้ มันผันแปรอาจารย์นะ
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าพอมันผันแปรแล้วเราจะทำยังไงกับการปรับตัวที่จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างผาสุกลาจนา
ใช่ จริง นั่นสิ แล้วอย่างที่บอกเดี๋ยวก็มีเดลต้าอัลฟาอะไรเยอะแยะไม่รู้เลย
มูอีกแล้ว MU มาอีกแล้วนะตอนนี้
อะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
สายพันธุ์ใหม่เข้ามาจาก นาริตะนะฮะตอนที่ผมมา
โอ๊ยตายแล้ว
ลงที่นาริตะนี่ก็ยังไม่มี
ค่ะ
เยอะแยะขนาดนี้เลยที่มาที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่เยอะขนาดนี้แต่ตอนนี้ไอสนามบินนาริตะมันเป็นสนามบิน
ค่ะ
ที่ใหญ่พอๆกับสุวรรณภูมิ
อ๋อ
แล้วมันก็รวมพลรวมชนทุกชนชั้นมาอยู่ตรงนั้นพอดี
ค่ะ อ่า
เพราะว่าโอ้โหทั้งแขกทั้ง
ค่ะ
อะไรอ่ะอัฟกานิสถานพวก
ทุกอันเลย
ปากีสถานตุรกีอะไรต่ออะไรมันมาลงตรงนั้นกันหมดเลยสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ เออ นั่น
แคนาดาทุกอย่างมาลงตรงนั้นหมดเลยมันก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
อันว่าตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
อ่า จริง
แต่มานั่งพูดถึงในเรื่องของ
ค่ะ
หลายคนฉีดวัคซีนกันแล้ว
ใช่นั่นสิอาจารย์นาคิวเข็ม2ตุลาต้นตุลาต้นตุลาแล้วจองเข็ม3
ใช่ไหม นะ
4ไปแล้วค่ะ
โอ้โห
จองก็ล่วงหน้าแล้วค่ะ
แต่อย่าเพิ่งแต่ไม่เดี๋ยวเขาเรียกว่าเดี๋ยวต้องเตรียมขายของให้ทัวร์ เพราะเข็ม 3เข็ม4เดี๋ยวเตรียมขายของให้ทัวร์ลง
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นอยากที่บอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยว่า
ค่ะ
รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีคราวนี้อย่างเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันในเรื่องศาสตร์ตัวเลขก็เป็นเรื่องสำคัญเห็นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าตัวเลข
ผมมานั่งคิดวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ทะเบียนรถเนี่ย 168
อ่า อ่า อาจารย์นามี
ย่าโหลฟัด
ค่ะ อ่า
ทำไมแจ็คหม่าถึงตั้งชื่อบริษัทย่าโหลฟัด
อ่าเพราะอะไรคะ
168
อืม
แปลว่าอะไรรู้ไหม
อ่าแปลว่าอะไรคะ
1ก็แปลว่าเหมือนว่าลกฮกซิ่ว
อ๋อ
ลกฮกซิ่ว
อืม
อำนาจบารมีการเดินทาง
อืมฮกลกซิ่ว
ใช่เลข 6เนี่ยนะฮะเลข6ใครรถใครเนี่ยที่มีเลข6นะ
อืม ค่ะ
เปรียบเสมือนกับคนที่มีการเดินทาง
อืม
นะ8ก็คือ นะฮะก็คือ8เซียนข้ามทะเลการค้าการขาย
อ่าดีการต่างประเทศดีมากอ่าอิน
ใช่ไหม ใช่ไหม 1ความน่าเชื่อถืออำนาจบารมีก็หมายความว่า168 ย่าโหลฟัดก็คือ
ค่ะ ค่ะ
รวยตลอดชีวิต
โอ้โหเยี่ยม
ดีไหม
เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมค่ะ
ทำไมมันถือแพงอาจารย์นารู้ไหมว่าราคาของป้ายทะเบียนรถเนี่ยอยากอาจารย์จอร์จอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์นารู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่คะอยากรู้แล้ว
ให้อาจารย์นาทาย
โอ้โหมันต้อง แหมเราก็ไม่เป็นผู้ชำนาญด้านรถด้วยนะโอ้โหน่าจะ
อยากให้อาจารย์นาทาย
อืมเอาเป็นไทยหรือว่าดอลลาร์
ฮะ
<laughs> เอาไทยหรือดอลลาร์
เอาเป็น
หรือหยวน
เอาง่ายๆเดี๋ยวให้ดู
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู
ต้องบอกสกุลเงินด้วยนะเพราะว่าคนดูเราเนี่ยหลายสกุลเงินนะเขาบอกนะบางทีกดเครื่องคิดเลขนี่งงไปหมดเลยเดี๋ยวจะดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวบางทีมี
เยอะมาก โอ้โห
ดอลลาร์ออสเตรเลีย
ฮะ
หรือว่าเป็นฮ่องกง
อ่า
นะหรือฝรั่งเศสหรือปอนด์เรารับหมดทุกสกุลเงินนะอืม
ฮะ เยอะมาก เยอะมากเลยแล้วก็คนให้ความเชื่อถือให้คุณผู้ชมได้ดูว่า ราคาเท่าไหร่ อาจารย์นาไทยดิ
เอาเป็นบาทไทยหรือเป็นเท่าไหร่อ่ะ
เอาเป็นบาทไทยดีกว่า
โอ้โหมันจะถึงล้านไหมเนี่ย จะถึงไหมหรือเกิน
ให้ดู
โอ้ยเกินที่ไทยอ่ะเกินอ่ะ
คุณหมอเท่าไหร่
โอ้ยเกินที่ไทยอ่ะ
คุณหม
ห้า
อในแพทย์ พระมงกุฎเกล้านะครับ
ใช่ค่ะ
เกือบ 5 ล้าน
ลง
เกือบ5 ล้าน
เกือบ 5 ล้านคุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่ค่ะ เกือบ5 ล้าน
นะฮะเกือบ5 ล้านนะ
อืมนี่
เห็นไหมฮะเกือบ5 ล้าน
อ่า
นี่คือศาสตร์ของตัวเลขที่คนจีนนับถือมาก
ค่ะใช่ค่ะ
ฝรั่งนับถือเลขอะไรรู้ไหมอาจารย์นา
เลขอะไรคะ
ให้คุณผู้ชมได้ทายกัน
โอ๊ยเดี๋ยวทายแล้วเขาก็จะแบบว่ายังไงทายถูกไหมจะรู้ไหมอะไรเงี้ยเออ
นะใครถูกเดี๋ยวแจกของรางวัลให้ฝรั่งนับถือเลขอะไร
ค่ะ เออ
ผมเชื่อว่าในอเมริกาคนดูทั้งตอนนี้ก็คงจะเริ่มค่ำกันแล้วนะดึกๆแล้วสัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
3-4 ทุ่ม นะฮะแล้วก็ในเมืองไทยตอนนี้อะไรเที่ยง25
ค่ะใช่เที่ยง 25 ค่ะ
เที่ยง 25 นาที
อือหือ
เนาะเที่ยง25นะครับตามเวลา
ค่ะ
อ่ะฝรั่งนับถือตัวเลขอะไรศาสตร์ตัวเลขอาจารย์นา
อืม เออ
อ่ะทายมาเลย
เลขอะไรอ่ะโหมันก็มีหลายมันก็มีความหมายทุกเลขนะ มันก็มีความหมายแต่จริงๆอ่ะฝรั่งอ่ะมันอ่ะชอบมันก็จะมีหลายชอบนะมันก็มีชอบเลขเจ็ดนะ
อ่ะเช่น ถูกต้องเลยเห็นไหม
เออมันชอบเลขเจ็ดมันชอบเลขเจ็ด
ฝรั่งชอบเลข7คุณผู้ชมดูสิฮะ
แต่อาจารย์นาไม่เอานะ
ไม่เอาใช่ไหม
แต่ คนเลขนี้ชอบวิ่งเข้าหาอาจารย์นาแต่อาจารย์นาไม่เอาอ่ะ
เขา เขาบอกว่าเลข7เหนื่อยจริงป่ะ
จริงมากเลย
จริงเหรอฮะ
โคตรเหนื่อย
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมวันนี้
โคตรเหนื่อยเลขเจ็ดนี้ต้องบอกว่าในชีวิตนะในศาสตร์ของอาจารย์นานศาสตร์ฝรั่งเนี่ยนะอียิปต์เนี่ย
ฮะ ครับ
เขาบอกเลยคนไหนที่มีเลขเจ็ดในดวงเนี่ยทำอะไรโคตรเหนื่อยยากลำบาก
จริงไหม
แล้วก็ในชีวิตผ่าตัดหลายรอบนะคะทำอะไรนี่ก็คือต้องคือมีเกี่ยวกับอุบัติเหตุผ่าตัดตลอด
คนอยากรู้ตรงนี้มาก
เออเยอะมาก
แต่จริงๆเนี่ยผมเรียนคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะฮะที่อาจารย์นาก็พูดถูกเลข7
ค่ะ อืม
คนไทยเนี่ยบอกว่าถ้าเลข7รวมกันแล้วเลข7เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
แต่ฝรั่งเนี่ยนับถือว่า7เป็นลัคกี้ฝรั่ง
ใช่ อืมใช่
ลองดูฮะถ้าคุณผู้ชมเข้าไปที่คาสิโน
อืม
นะฮะลองเข้าดูนะคาสิโนนะเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม
เวลาไปกด slot machine ถ้า 777คือ
อ่ะ อ่ะ
แจ็คพอต
อ๋อเหรอเออไม่เคยเล่นคาสิโนนะผู้ชม
นะ เนาะ คราวนี้พอเรามาดูเลขศาสตร์กันพอเรามาดูเลขศาสตร์กันอย่างที่อาจารย์
เออ ค่ะ
จอร์จแล้วก็อาจารย์นาเนี่ยคือเราเรียนรู้ตรงนี้กันมาเนิ่นนานแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคนที่มีเลข นะฮะเลข 4 เลข 13ที่เราคุยกันอ่ะเดี๋ยวขอกระดาษแผ่นหนึ่ง
อ่าเลขสี่โอเค ค่ะ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ขอกระดาษแผ่นหนึ่งคราวนี้
Lucky Number ใช่ไหม
ขอกระดาษแผ่นหนึ่ง
อันนี้ค่ะปากกาค่ะ
นะฮะเลข 13ยกตัวอย่างนะเดี๋ยว
ค่ะ อือฮึ
นะเลข13เดี๋ยวเขียนกันตรงนี้ก่อนเลข13 1
ค่ะ ค่ะ
3
อืมค่ะ
เขาเรามาดูเลข13ก่อน นี่คือเลข13นะฮะคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจารย์เขียนนะฮะ
อ่ะหรือขอกระดานดีไหมคะกระดานดีไหมคะพี่
นะ ขอกระดาน
ขอกระดานนะคะ
นะครับขอกระดานหน่อย
ขอกระดานดีกว่านะคะ
วันนี้เรามาเรียนเลขศาสตร์กันคราวนี้นะฮะเรามาเรียนเลขศาสตร์กันขออนุญาตนะครับนะฮะเรามาเรียนเลขศาสตร์กันทำไมคนถึงเชื่อถือในเรื่องตัวเลขกันวันนี้ต้องบอกเลยว่า
เพราะว่ากระดานมันจะเห็นชัดค่ะ
ใช่นะฮะ เนี่ยครับอาจารย์จอร์จเขียนเลข3นะครับ
อือฮึ
เนี่ยครับนะฮะ1นะฮะ13แปลว่า lucky number ใช่ไหมครับ
อืม
คนกลัวไหม
อืมฝรั่งกลัวนะ
ฝรั่งกลัวครับ
เขาเรียก lucky number ก็จริงแต่ว่าทำไมเขากลัวเออ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอะไรนี่นะคะเดี๋ยวยังไม่บอกเพราะอะไรแต่บอกว่าอย่าง
เพราะอะไร
ลิฟต์หรืออะไรชั้นต่างๆเขาจะเป็น12 12A และ14จะไม่มี13
ถูก ไม่มีเลยฝรั่งก็ไม่มี 13 ไม่มีนะฮะเพราะเขากลัวเพราะอะไรฮะคุณผู้ชมลองพลิกดูสิฮะ
เออไม่มีเขาจะกลัวเลขนี้ ค่ะ
อ่านว่าอะไรครับ
อ่านว่าอะไรคะทีมงาน
ผี อ่านว่าผี
โอ้แค่นั้นเองเนี่ยนะ
เนี่ยฮะเข้าใจไหมฮะ อ่านว่าผีครับ
อ
แล้วมันเป็นศาสตร์อย่างนี้จริงๆฮะ
ืม อื
นี่คือศาสตร์ตัวเลขที่หลายคนอาจจะไม่รู้และไม่เข้าใจจริงๆว่าเฮ้ยทำไมแบบนี้มันเป็นแบบนี้
ม อืม อื
นะฮะอาจารย์
ม อืม
นาเก่งในเรื่องอัญมณียอมรับเลยว่าหนึ่งในเมืองไทย
อืม
นะในศาสตร์ตัวเลขถ้าเราเรียนรู้แบบนี้เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยอาจารย์จอร์จพูดจริงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า
ค่ะ
นะ13เห็นไหมฮะ กลายเป็นผีไปได้ยังไง
ค่ะ
มันเป็นไปตามนั้น แล้วก็นะฮะในเรื่องของฝรั่งเขาก็มีความนับถือตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขแล้ว เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องศาสตร์ตัวเลขปุ๊บเนี่ย
อ่า
นะครับคราวนี้เรามาดูเลขทำไม เลขเนี้ยมันเป็นเลขที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ค่ะ
พูดถึงนะฮะเลข4 เนี่ย4คนจีนถือว่าซี
อืม สีใช่
ซีใช่ไหมฮะ
อือหือ
ซีนะครับคำว่าซีเนี่ยไม่ดีแน่ ผมมีอาจารย์โหนฮะที่ถ่ายทอดวิชาความรู้มาให้ในเรื่องโหราศาสตร์
ค่ะ
ท่านชื่อว่าอาจารย์โหนวชิรเทพมุนีพราหมณ์
อืม
นะแล้วก็ท่านก็ชอบในเรื่องการพนันด้วย
โอ้ค่ะ
เขาบอกว่าจอร์จเมื่อไหร่ถ้ากูไปกับมึงเนี่ย
ค่ะ
กูโชคดีทุกทีเลยไม่รู้ว่ามึงมีอะไรดี
อ่า
นะแต่ในที่สุดผม ไปเรียนรู้ที่ห้อง นะห้องแก่ห้องท่านเนี่ยนะฮะห้องท่านเป็นห้องที่แบบว่าพวก
ค่ะ
senior apartment คนแก่อยู่
อื
ก่อนที่ไปออกรายการที่สถานีโทรทัศน์ใหญ่ในอเมริกา
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ที่ปากคอยมา
โอ้
ที่ลอสแอนเจลิสแถวนั้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นพวกคนที่แบบ
ค่ะ
มีสตังค์น้อยๆอยู่กันนะแถวปากคอยมานี่คุยกันตรงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะคนรวยส่วนใหญ่จะอยู่แถวฮอลลีวูดแถวเบเวอรี่ฮิลล์แถวอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
คราวนี้เราก็เลยทักบอกว่าอาจารย์ รู้ไหมว่า ห้องอาจารย์เนี่ย
อืม
ตอนนี้รถอาจารย์ จอร์จก็เป็นอย่างนี้ตอนไปเปลี่ยนตัวเลขมาละ
อืม
414
14
414ฮะ414 โทษทีนะเอา141โทษที
อืม อ่า141
แต่ว่าจริงๆแล้วมัน414 414โทษทีนะครับ414
อืม
4แกอยู่ชั้น4 414
ค่ะ
ถามว่าดีไหมฮะตัวเลขรวมกันถามว่าดีมาก
แต่เลขประกอบ
รวมกันแล้วได้9ใช่ไหมฮะอาจารย์นะ
ใช่ใช่แต่เลขประกอบอ่ะอืม
รวมกันแล้วได้9 9เป็นเลขลัคกี้ของคนไทย
นั่นสิ
เลขที่ดีที่สุดคือ9แล้วก็10ละ
อ่าใช่ค่ะ
นะฮะ10ก็คือ1บวก0เป็น1ก็จะ1อยู่ดี
ใช่ค่ะ
แต่เลข9เป็นเลขที่ดีที่สุดแต่ปรากฏว่า414ผมก็บอกก็เลยทักอาจารย์โหนว่าอาจารย์โหนห้องนี้มัน414เฮ้ยทำไมอาจารย์จอร์จทักอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ
อาจารย์มันตายคนเดียวนะ
อืม
ตายคนเดียว414ตายคนเดียว อาจารย์โหนวชิรเทพมุนีตายในบ่อนคาสิโนครับ
อื
หัวใจวาย
ม อืมค่ะ
จริงไม่จริงคุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันว่า
วิป่านนี้เขาตกใจกันหมดแล้วไปดูบ้านเลขที่ดูห้องกันหมดแล้วค่ะตอนนี้
เรื่องจริงฮะ
รีบไปดูเลยนะคะ
ลองดูนะฮะ เลข1ดี
ค่ะ
เลข6ดีเลข8ดี
ค่ะ
888นี่ยิ่งดีเลย
อืม
แล้วรวมกันเลขรวมก็เป็นเลขที่จะต้องตกด้วยนะเลข1รวมนะฮะ
ค่ะ
เลข8เลข 9 7 8 9นี่ถือว่าเป็นเลขที่ดี7คนไทยบอกว่าเหนื่อยแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งไม่เหนื่อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอืยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยว่าไอ้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยบางคนทำไมเขาถึงชอบเลขตองอย่างอาจารย์จอร์จเนี่ย
อ ม ค่ะ ค่ะ
ชอบเลขตอง1
อืมอาจารย์นาชอบตองห้า
นะฮะ จริงไหม
<laughs> บ้านเลขที่อาจารย์นา
ใช่ไหมแต่ว่าคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งเชื่อมากว่าเอ้ยตัวเลขมันจะดีไม่ดีเพราะว่าบางคนเนี่ยได้
เออ ค่ะ
ยกตัวอย่างได้เลข4เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีละคนจีนถือว่าเฮ้ยซีแต่ผมไปดูกับตอนนั้นไปที่สิงคโปร์นะฮะจะเห็นเลข666
ใช่จริง ไม่ไหว ค่ะ ค่ะ อ่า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 
888
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่สิงคโปร์ก็เล่นประมาณนี้เหมือนกัน
ค่ะ เชื่อไหมคะอาจารย์จอร์จ
นะ
นิดหนึ่งพอพูดถึงเลขตองนึกออก
ครับ
ลูกศิษย์คนหนึ่งอ่ะบูชาของอาจารย์นาไปเยอะมาก
ครับ
เชื่อไหมแกจะถูกลอตเตอรี่ที่ส่งให้ดูอ่ะ แกจะถูกกับเลขตองเสมอไปดูใหม่สิ
ใช่ไหม
ไปดูใหม่สิแล้วแกถูกทีนึงเนี่ยบางทีครึ่งแสน
ครับ
เนี่ยที่เขาส่งให้ดูนั่นน่ะแกเล่นเลขอะไรอ่ะก็ไปดูเหอะเลขอะไรวะเนี่ย
เชื่อเลย แต่ความผูกพันของตัวเลขก็มีศาสตร์อย่างทำไมคนชอบเล่น555อ่ะอย่างสถานที่ทำงานของ
เออ ค่ะ
สตูดิโอ
ค่ะ
ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะที่อาจารย์นะเอาก็อาจารย์นาเป็นเจ้าของนะฮะ
<laughs>
ก็บอกตรงก็555เหมือนกัน
ใช่ตองห้าใช่ค่ะตองห้า
จริงไหม แล้วเป็นแหล่งโอ้โหแบบ
อืม
รอบหน้านี่รวม
ใช่ตอนนี้กำลังแบบว่าตอนนี้ก็กำลัง
แถวซอยวัชรพล
ใช่แล้วตอนนี้เราก็จัดออกไปอเมริกาแคนาดาอีกถูกไหมคะมันก็แบบว่า
ครับ
worldwide อ่ะ worldwide อ่ะ
เนชั่นไวเลย
ใช่ worldwide เลย
แล้วดูอลังการมากผมบอกเลยว่าผมก็เป็นคนที่มีความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เราเชื่อไหมว่าชีวิตคนเราเนี่ย เราเชื่อว่าเราทำความดีแล้วเราต้องได้ดี
ใช่ค่ะ
เนาะอาจารย์นาเนาะ
ถูกเชื่อค่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมเรียนคุณผู้ชมทางบ้านนะว่าผมไปที่ถ้าคุณผู้ชมไปดูทาง YouTube นะฮะ ทางไทยทีวี USA นะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมไปที่สมุทรสาคร
ค่ะ
นะฮะแล้วผมก็ไปไหว้ศาล พันท้ายนรสิงห์
อืมค่ะ
ผมคิดว่าคนเราถ้าผูกพันกันนะอาจารย์
ค่ะ
หรือบุญเสมอกันเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ชีวิตเนี่ย เข้ามาประสบพบเจอกัน
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าชีวิตคนเราเนี่ย
ค่ะ
ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่
ค่ะ
มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้แต่ร่างของคนของเราเนี่ยเขาก็ยังเอาไปเผาไฟ
อื
จริงไหมฮะ
มจริงค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
ใช่แต่ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราจะไม่ไปมือเปล่าเราจะต้องเอาบุญเราไปด้วย
ครับ เอาบุญไปด้วย
อย่าเอาบาปไปนะคะเอาบาปไปเสร็จเลย
โอ้ ผมเห็นอาจารย์นาไป
ค่ะ
สนทนาก็ขออนุญาตนะฮะใครที่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ว่าผมชอบในเรื่องของธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะเสวนาคุยกับธรรมะกับพระผู้ใหญ่กันเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างอาจารย์นาเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไป
ล่าสุดถกธรรมกับพระพยอม
ล่าสุด พระพยอม
จริงๆท่านเป็นเจ้าคุณนะแต่อาจารย์นาก็แซวนิดนึงว่าเจ้าคุณจับกัง
ท่าน
ท่านก็โอ้โหหัวเราะมากเลยเจ้าคุณจับกัง
โอ้โห เขาบอกว่าคนเอาของไปบริจาคกันเยอะมาก
จริง
ใช่ไหมฮะอาจารย์นา
จริงค่ะแต่ท่านก็ทำออกไปให้ชาวบ้านเยอะมากนะอาจารย์นาติดใจเลยไหมคะอาจารย์จ๊อบวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้ไป
โอ้โห ครับ ฮะ
อาจารย์นาเนี่ยมีพระเยอะและช่วงโควิดเนี่ยหาดอกไม้ไหว้อะไรยากทีนี้วันนั้นไปจะไปเอาของไปบริจาคด้วยแล้วไปอัดเทปรายการถกธรรมกับท่านด้วย
ครับ ครับ
โอ้ยไปเจอเขาเรียกดอกกล้วยไม้ออคิด
เหรอ
ถามเขากำเท่าไหร่โอ้กำถูกมากอ่ะถูกมากๆเลยอาจารย์นาเหมามา
ฮะ ฮะ
4-5 กำเลยแล้วก็โอ้โหคือห้องพระเยอะไง
เหรอ ฮะ
ก็จัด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 ซะแบบโอ้โหต้องบอกว่าจริงๆเลยสุดยอด
เพียบเลยใช่ไหม ดีใช่ไหม
ดีมากเลยไว้วันไหนเราจะต้องไปกราบเรียนท่านเนาะไปอัดมา
ใช่ดีมากเลยครับแล้วเห็นอาจารย์นาเนี่ยคือคนที่เอาของไปบริจาค
ค่ะ ค่ะจริง
คนบางคนเอาเสื้อผ้าที่คนตายไปแล้วมั่งอะไรไปแล้ว
จริง อ่า
เอาตรงเอาเตียงเห็นว่ามีเงินเป็นล้านๆอยู่ในนั้นเลย
ใช่อย่างเงี้ย
น่าได้บุญมากๆเลยนะเงินที่แบบบางที
ค่ะ
ผัวซ่อนเมียเมียซ่อนผัวคนนั้นซ่อนคนนี้ซ่อนกันแอบซ่อนกันไปครับพอบริจาคก็กลัวไง
จริงจริงจริง
ใช่ไหมไอตอนเป็นไม่กลัวหรอกอุ้ยไอ้นั่นของฉันไอ้นี่ของฉัน
ค่ะ
เนี่ยแย่งกันไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อ่าใช่
นะสองคนสองใจอะไรนะฮะเพลงกำลังดังเลยปรากฏว่า แย่งกันไปแย่งกันมาพอสามีตาย
ค่ะ
อย่ามาหานะกลัวไม่เอาละกลัวอย่ามาหาเลย
ใช่ จริง
นะเธอจะไปที่ชอบที่ชอบไล่ไปอีก
ค่ะ อ่า
แต่เวลานั้นตามฮะเวลาที่แบบว่า
อ่า กลัวจะไปไหนตาม
ตัวเธอไปไหนโทรเช็คเช็คไม่พอโอ้โหทั้งไลน์ทั้งโทรไม่ติดหงุดหงิดอีก ซีเรียสเอ๊ะมันไปทำอะไรกับใครคือคิดไปเขาเรียกว่ามโนฮะคุณผู้ชมทางบ้านพอคนเราจิตมันมโนเนี่ยคือถ้าเราไม่พักจิตของเราพักมันจะไปไหนก็ไปเถอะช่างมัน
เออ
มันอยากจะไปไหนก็โอเค
ใช่
อนุโมทนาสาธุด้วย มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย ถ้าคนคิดได้แบบนี้นะฮะ ทุกคนจะมีความสุขหมด
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามานั่งเครียดโอ้มันจะไปไหนมันแอบไปมีหนูมีกิ๊กมีกั๊กมีนู่นมีนี่คราวเนี้ยพังระเนระนาด
นั่นสิ จริงจริงค่ะ
นะทำไมอาจารย์นาถึงเป็นอาจารย์นาอาจารย์จอร์จถึงเป็นอาจารย์จอร์จทำไมคนดูติดตามชมมากมายมหาศาล
ใช่ค่ะเราจัดเป็นเกิน10 ปีแล้วนะ
โอ้ยเกินนะ
เราจัดตั้งแต่อายุ15นะ
ผม โอ้เยอะเลยแหม ก็
ไม่เราต้องลดอายุไง
อ๋อต้องลดอายุ
เออเราไม่ศัลยกรรมกันนะแต่ว่าเราต้องลดอายุอ่ะเราไม่ศัลยกรรม
นี่ อาจารย์จอร์จเนี่ยเวลาคนเจอตัวจริงเนี่ยเขาบอกว่า
ศัลยกรรมไหมอาจารย์จ้อศัลยกรรมไหม
ไม่สั่นนะไม่สั่น
ทำไมไม่ศัลนะคะ
ไม่สั่นฮะหน้าธรรมชาติเลยแต่บอกคุณผู้ชมทางบ้านเลย
แล้ว ถ้ามีเกิดคลินิกมาอยากจะให้เป็นพรีเซนเตอร์ศัลยกรรมจะเอาไหมคะจะรับงานไหมคะ
ไม่เอาคือเอานะแต่ก็ต้อง
รับงานไหมคะ
คืออย่างนี้บอกไม่ถูกนะถ้า
มาอย่างนี้แบทพิทตกงานนะทำไงอะ
ใช่คืออย่างนี้อาจารย์นะเวลาดูตัวจริงเนี่ยอาจารย์จอร์จเนี่ยไปเจอกันจริงๆนะ
ค่ะ อืมใช่
อายุจะอ่อนกว่าอีกประมาณ10 ปี
หน้าจิ้มลิ้ม
อ่ะพูดตรงๆอ่ะจริงไหมอาจารย์นะ
จะหน้าจิ้มลิ้มหน้าจิ้ม
ดูเหมือนกับว่าในทีวีดูใน YouTube อยู่ใน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
Facebook
ใช่ใช่แต่นิดหนึ่งในสื่อในสื่อในสื่อ
ดูเหมือนจะแก่ อินสตาแกรมเนี่ยอาจจะดูเหมือนแบบผู้สูงอายุนิดนึงแต่พอเจอตัวจริงเฮ้ยเป็นอีกคนหนึ่งอาจารย์นาก็เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ไหมเป็นไง
นะฮะ
ตัวจริงหน้าเด็ก
อันนี้ก็คือหน้าเด็กนะฮะ
<laughs> เออ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยว่าอันนี้คือ ผมเชื่อว่าคนเราอยู่ด้วยบุญนะ
ใช่ใช่
ผมเห็นอาจารย์นาทำบุญเนี่ย โอ้โหนั้นซื้ออะไรนะซื้ออาหารเลี้ยงช้างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็สิบเขาเรียกอะไร10
นี่อะไร
ไร่พันแกะได้นะคะแกะดูได้นะแต่เวลามันจะหมดอะมันต้องเป็นช่วงหน้าค่ะ
อันนี้ แกะได้เหรอฮะเห็น อ๋อได้
เอาหมดแล้วอะค่ะเวลาหมดแล้วนะ
อ๋อได้ เอาเวลาหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาพบกันช่วงเบรกต่อไปนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
<laughs> เวลาเบรกนี้หมดแล้ว ค่ะ